ยังอยู่กันที่จังหวัดเลยนะครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเกษตรแปลงใหญ่กันครับ จังหวัดเลยนะครับขับเคลื่อนส่งเสริมเกษตรกรปลูกผักผลไม้สู่ระบบเกษตรแปลงใหญ่เน้นตลาดนำการผลิตนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ครับ นายชัยพจน์จรุนพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยพร้อมด้วยนายฉลองอินทนนท์เกษตรจังหวัดเลยนายวุฒินันท์โอชารสนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสี้ยวนะครับหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐวิสาหกิจเอกชนและเกษตรกรลงพื้นที่แปลงสวนทุเรียนและพบปะสมาชิกแปลงใหญ่เงาะตำบลเสี้ยวอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยที่แปลงของนางนงนุชสุขะบ้านน้ำคิวตำบลเสี้ยวอำเภอเมืองเลยเพื่อเยี่ยมชมและก็ให้กำลังใจเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ของจังหวัดเลยโดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตออกสู่ตลาดเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์ผลผลิตที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน GAP ของพี่น้องเกษตรกร
ค่ะสำนักงานเกษตรจังหวัดเลยนะคะได้ดำเนินการขับเคลื่อนระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ค่ะซึ่งเน้นการรวมกลุ่มของเกษตรกรรายย่อยโดยวางระบบการผลิตและการบริหารจัดการในแนวทางเดียวกันเพื่อประหยัดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเน้นการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดค่ะตามนโยบายการตลาดนำการผลิตนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้นำไปสู่การจัดการสินค้าเกษตรสู่สมดุลระหว่างอุปสงค์และอุปทานโดยจังหวัดเลยค่ะมีกลุ่มแปลงใหญ่ทั้งหมดจำนวน 91 กลุ่มค่ะประกอบด้วยแปลงใหญ่ยางพาราข้าวผักมันสำปะหลังอ้อยโรงงานเป็นต้นสำหรับกลุ่มแปลงใหญ่เงาะนะคะที่ตำบลเซี่ยวค่ะมีสมาชิก 39 รายค่ะพื้นที่ปลูกเนี่ย99 ไร่โดยมีสินค้าหลักได้แก่เงาะและสินค้ารองค่ะได้แก่ทุเรียนก่อนหน้านี้นะคะเกษตรกรในพื้นที่ที่ปลูกเนี่ยเป็นพืชเชิงเดี่ยวค่ะแล้วก็ได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นผลไม้อย่างทุเรียนและก็เงาะพร้อมกับมีการบริหารจัดการสวนให้เป็นระบบค่ะก็ทำให้ได้ผลผลิตนะคะที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน GAP สอดคล้องกับความต้องการของตลาดค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆผลไม้ดีๆจากพื้นที่จังหวัดเลยนั่นเองค่ะ
ครับ
ครับลำดับต่อไปก็จะเรียนเชิญ สดๆเลยนะครับ